ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาภาพพระครูสมุปีดา สุมังคลคุโน เจ้าวาดวัดอัมพวันอเมริกา มลรัฐเทนเนสซี ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญประจำปี กราบนมัสการหลวงพ่อพระองค์แสน หลวงพ่อพระองค์แสนนั้นเป็นพระประธาน ประจำวัดอัมพวันอเมริกา ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมงานบุญประจำปีกราบนมัสการหลวงพ่อพระองค์แสน ในวันที่ 1 กันยายน ปีพุทธศักราช 2556 ในโอกาสนี้ทางวัดได้จัดกิจกรรมในการปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการบูชาหลวงพ่อพระองค์แสนซึ่งเป็นพระประธานประจำวัดอัมพวันอเมริกา ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมงานทำบุญประจำปี โดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร